แถมแบตเตอรี่ให้เลยนะครับหนึ่งก้อนนะครับแบตเตอรี่มูลค่า เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับตัวนี้ให้กันฟรีๆกันเลยนะครับ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผมอ่า สี่หมื่นห้าพัน จบเลยลำนี้นะครับผมอ่าลำนี้ หกหมื่นห้าพัน อย่างนี้นะครับ อ้าวนะครับผมวันนี้ก็จะมีส่งลำกันอีกนะครับแบบเร่งด่วนกันแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไปส่งถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับมากันเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ส่งกันวันนี้แล้วเมื่อวานก่อนเราก็ มาตอนเช้าส่งกลางคืนกันเลยนะครับเพราะว่าบินกันเป็นหมดแล้วนะครับแค่จะเอาลำไปเสริมนะครับตอนนี้ก็ชุดที่ยักษ์ใจดีนะครับของเราก็จนถึงเดือนมกรานะครับวันที่สิบสี่แค่นั้นนะครับที่จะมีโปรแถมแบตเตอรี่ให้เลยนะครับหนึ่งก้อนนะครับแบตเตอรี่มูลค่า เจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะครับตัวนี้ให้กันฟรีๆกันเลยนะครับผมแล้วก็นี่นะครับอุปกรณ์ส่งอุปกรณ์เสริมนะครับพร้อมเลยนะครับเคยสั่งลำกันไปแล้วบางคนก็ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยนะครับสั่งไปแล้วหนึ่งลำแล้วก็ติด ใช้ดีนะครับแล้วก็ บอกบริการหลังการขายเรา โอเคนะครับแล้วก็ครูฝึกนะครับของเราโอเคเลยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับที่แนะนำลำอื่นๆมากันอีกนะครับไปพื้นที่นั้นหนึ่งลำแล้วก็งอกกันมาอีก สี่ห้า ลำกันประจำเลยนะครับตัวนี้ก็ไปกันนะครับวันนี้ก็เตรียมเดินทางแล้วนะครับไปส่งก่อนนะครับตัวลำนี้ยังไม่ฝึกเนาะลำนี้ยังไม่ฝึกนะครับผมรับตามเลิกก่อนนะครับเดี๋ยววันไหนที่จะฝึกเดี๋ยวไปฝึกให้ถึงหน้าบ้านกันอีกนะครับตัวนี้ก็รับก่อนยังมีลำมือสองอยู่นะครับผมที่ราคาไม่ข้ามแสนนะจ๊ะตอนนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ละเดี๋ยวเราจะ เอาแบบตัวใหม่มาขายแบบใหม่ดีกว่านะครับแต่ก่อนเราก็รับลำเข้ามานะครับแล้วก็บิวให้แบตก็ยังใช้เป็นแบตตัวคู่ลำนะครับแต่เราดูแล้วแบตแต่ละรุ่นที่มากับคู่ลำมัน จะหมดอายุการใช้งานแล้วนะครับเราก็จะบิวให้แต่ตัวลำแล้วก็ ระบบทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับอีตัว แท่นชาร์จหนึ่งตัวนะครับเราจะขายกันแค่นี้แล้วก็ให้ นักบินที่อยากได้ไปก็ซื้อแบตนะครับตัวก้อนใหม่ ยัดเข้าไปนะครับผมใครอยากได้แบบไหนก็ยัดเข้าไปได้เลยนะครับผมอันนี้เราก็ปล่อยกันอยู่ที่ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผมอ่า สี่หมื่นห้าพัน จบเลยลำนี้นะครับผมอ่าลำนี้ หกหมื่นห้าพัน อย่างนี้นะครับอ่า ใครอยากได้ก็จัดไปได้เลยครับเรดาร์กันชงกันชนครบทุกอย่างนะครับผมรีโมทมีหน้าจงหน้าจอนะครับตัวนี้ก็จะมีกันเข้ามาตลอดนะครับสำหรับโดรนโดรนพวกนี้ก็เป็นโดรนที่เขาเอามา turn เรานะครับผมเพื่อจะได้รุ่นใหม่รุ่นใหญ่ขึ้นไปนะจ๊ะเข้ามากันได้ทุกวันนะครับหรือว่าติดต่อในเพจได้เลยนะครับผมแล้วก็สายตรงหาผมได้เลยนะครับทุกวันนะครับรับทุกสายอยู่แล้วนะจ๊ะอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศของที่ร้านนะครับผมเช้าๆก็จะมีเข้ามาทั้งซื้อลำใหม่เอาลำเก่ามาซ่อมบำรุงนะครับผมมาจากนู่นนี่นั่นนะครับผมอ่าหรือว่าอยากจะให้ไปฝึกกันนะครับซ่อม ฝึกหว่านฝึกพ่นนะจ๊ะอ่าฝึกเสริมกันนะจ๊ะก็เอาให้จนจนเป็นเลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะฝึกกันไม่เป็นนะครับผมกลัวจะบินซื้อไปแล้วบินไม่เป็นนะครับไม่มีนะครับผมเราฝึกให้กันจนบินเป็นจริงๆนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมเดินทางไปกันแล้วนะครับผมที่ บ้านลูกค้ากันเลยนะครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าบ้านลูกค้ากันเลยนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคอนเทนต์ และโปรโมชั่นดีๆได้ที่เพจเฮียเบิ้ลโดรนเกษตร โดรนพ่นยา โดรนเกษตรประเทศไทยโดยเฮียเบิ้ลบินโดรน ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ แปด แปด หก หก แปด YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรน และ TikTok เฮียเบิ้ลบินโดรนกันด้วยนะคะ